สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนั่นหนึ่งกับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผมวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวส่วนของตัว deck Destiny Hero List ใหม่นั่นเองนะฮะหลังจากมีของออกมาซับนั่นเองนะก็มีในส่วนของตัวอ่า Dystopia กับตัว Driver นั่นเองนะฮะเป็นมอนลิงกับตัวมอนฟิวชั่นใหม่นั่นเองในส่วนของสกิลนี้ก็ใช้สกิลใหม่นะฮะเป็นสกิล Destiny Effect ความสามารถของสกิลนี้ก็คือจะสามารถกดใช้งานเอฟเฟกของสกิลนี้ได้เมื่อต่อเมื่อเราทำการอัญเชิญแบบปกติมอนที่ชื่อว่า Destiny Hero นั่นเองครับผมและหลังจากเรากดใช้งานสกิลนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบเซตหรืออัญเชิญแบบพิเศษมอนสเตอร์อื่นได้เลยในช่วง main phase ยกเว้นมอนสเตอร์ Destiny Hero และมอนสเตอร์จาก Extra Deck นั่นเองครับผมและหลังจากเรากดใช้งานสกิลไปแล้วก็จะมีความสามารถแยกมาอีก สาม อย่างให้เรากดใช้งานได้ดังต่อไปนี้ฮะเอฟเฟกแรกก็คือทำการเซตในส่วนของตัวการ์ดฟิวชั่นก็คือตัว Polymerization ใบนี้นะฮะจากนอก deck เนี่ยมาทำการเซตในสนามเลย จากนั้นทำการส่งตัว Malicious นะฮะ D Hero Malicious จากนอก deck มาอยู่ในหลุมเราเลยก็คือการ์ดใบนี้นั่นเองครับผม แล้วก็ความสามารถที่สอง มอนสเตอร์ที่เราทำการควบคุมอยู่ทั้งหมดที่มีระดับ แปด ดาวหรือสูงกว่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองร้อย นั่นเองครับผม และความสามารถสุดท้ายฮะจะใช้งานได้ต่อเมื่อถึง turn ที่ สาม เป็นต้นไปนะฮะ เราจะสามารถเก็บมอน D Hero ที่อยู่ใน Remove Zone หนึ่งใบกลับเข้า deck ได้ฮะ จากนั้นจะสามารถทำการ search ตัว D Hero Plasma หรือ Blue D เนี่ยจากใน deck หรือในหลุมเนี่ยกลับขึ้นมือได้เองจากนั้นทำการเก็บการ์ดจากบนมือหนึ่งใบกลับเข้า deck นั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างดีมากๆนะ เพราะว่าสามารถซับสายฟิวชั่นได้เพิ่มพลังโจมตีให้บอร์ดได้ แล้วก็สามารถ search ตัวบูดีมาแก้สถานการณ์ได้ด้วยนั่นเองครับผม อ่ะแน่นอนครับตัวหลักที่เราใส่แต่มันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ตัวเล่นหลักใน deck เรานะฮะ <laughs> ก็คือตัวพลาสมาหรือบูดีนะฮะก็ต้องใส่มาอยู่แล้วเพราะใช้งานสกิลนะฮะความสามารถเขาก็คือตัวเขาไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบปกติหรือเซตได้ต้องทำการอัญเชิญแบบพิเศษด้วยความสามารถเขาจากบนมือนะฮะก็คือทำการสังเวยมอนสเตอร์สามใบนั่นเองเพื่อทำการอัญเชิญเขาออกมานั่นเองนะฮะและถ้าหากตัวเขาอยู่ในสนามนะฮะเอฟเฟกของมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่ทั้งหมดนะฮะจะโดน negate หมดเลยนะของคู่แข่งนะแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่ง turn ละครั้งฮะเราสามารถทำการ target มอนสเตอร์คู่แข่งหนึ่งใบฮะทำการมาสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ได้ จากนั้นการ์ดใบนี้จะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับพลังโจมตีครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีดั้งเดิมของมอนสเตอร์ที่เอามาสวมใส่ด้วยการ์ดใบนี้นั่นเองครับผม และก็ใบต่อมาฮะ Destiny Malicious ฮะถ้าหากการ์ดใบนี้สื่อสารนะฮะเราจะสามารถทำการรีมูฟตัวเขาเพื่อทำการอัญเชิญตัวเขาออกมาจากตัว deck แบบพิเศษได้นั่นเองครับผม และก็ใบต่อมาฮะตัว Liquid Soldier ฮะความสามารถก็คือเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติจะสามารถทำการขุดมอนฮีโร่สี่ดาวหรือต่ำกว่าที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบกลับเข้าสนามได้ยกเว้นตัวเขาเองครับผมและถ้าหากตัวเขาเนี่ยเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญมอนสเตอร์ฮีโร่และถูกส่งไปสุสานหรือไปรีมูฟโซนนะฮะเราจะสามารถทำการจั่วการ์ดสองใบและทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบได้นั่นเองครับผมและก็ใบต่อมาฮะ Tackle Crusader ก็ใบนี้หลักๆ ก็คือเอามาใช้เอฟเฟกต์ถ้าหากตัวเขาถูกส่งลงสุสานจะสามารถทำการ target มอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่คู่แข่งหนึ่งใบเปลี่ยนสภาพเป็นคว่ำหน้าป้องกันได้ก็ไอตัว Tackle Crusader เนี่ยเอามาเล่นคู่กับ Engine ในส่วนของตัวอ่า Beatrix นั่นเองนะฮะ ในส่วนของเบียทิกเนี่ยจะเรียกยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนถึงคิวนางแล้วกันนะฮะโอเคฮะไปต่อมาผมตัว Destiny Hero ความสามารถก็คือมอนหกดาวหรือสูงกว่าของคู่แข่งที่ทำการควบคุมอยู่นะฮะจะไม่สามารถทำการ target โจมตีที่การ์ดใบนี้ได้นั่นเองครับผมความสามารถที่สองฮะเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษ ในตอนช่วง end phase เนี่ยเราจะสามารถทำการขุดมอนฮีโร่ในสุสานหนึ่งใบกลับขึ้นมือได้ฮะและก็ความสามารถสุดท้ายฮะในระหว่าง turn เพื่อนทุกคนฮะเมื่อมีการ์ดอะไรก็ตามที่เป็นเอฟเฟกในการยิง damage ใส่เรานะฮะถ้าหากการ์ดไม่ในสุสานนะฮะเราสามารถทำการเก็บการ์ดนี้ในสุสานเนี่ยกลับขึ้นมือฮะจากนั้น damage ที่เราจะได้รับเนี่ยยังจะเป็นศูนย์นั่นเองครับผมอ่าแล้วก็ไปต่อมาฮะ Destiny Celestial ผมความสามารถคือเมื่อตัวเขาทำการโจมตีนะฮะเราสามารถทำการ target การ์ดเวทที่หงายอยู่ของคู่แข่งหนึ่งใบฮะจากนั้นทำการทำลายทิ้งฮะถ้าหากทำลายได้จะสามารถสร้างความเสียหาย ห้าร้อย damage ใส่คู่แข่งนั่นเองครับผมและอีกความสามารถหนึ่งก็คือถ้าหากเราไม่มีการ์ดอยู่บนมือเลยนะฮะและการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานยกเว้นใน turn ที่การ์ดใบนี้เพิ่งตกลงสู่สุสานนะฮะเราสามารถทำการรีมูฟการ์ดใบนี้กับมอน D Hero อีกใบหนึ่งนะฮะเพื่อทำการจั่วการ์ดได้สองใบนั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะ Destiny Hero Dew Dark ความสามารถก็คือเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษ เราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ Monster D Hero อีกหนึ่งใบจากบนมือของเราเข้าสนามได้ แต่พลังโจมตีต้องเท่ากันหรือน้อยกว่าการ์ดใบนี้นั่นเองนะฮะ และตัวเขาเนี่ยเมื่อทำการโจมตีเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายทะลุผ่านมอนที่ตั้งป้องกันอยู่ได้ด้วยนั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะ Reinforcement of the Army ฮะเราสามารถทำการ search มอนเผ่า Warrior ที่มีระดับ สี่ ดาวหรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือได้นั่นเองฮะ Book of Moon มาจับ monster ที่หงายหน้าในสนามหนึ่งใบคว่ำหน้าป้องกันฮะ แล้วก็ Miracle Fusion ฮะ ความสามารถก็คือเราสามารถทำการอัญเชิญ fusion monster fusion ที่ชื่อว่า E-Hero ออกมาจาก Extra Deck ได้ โดยทำการ remove วัตถุดิบจากในสนามหรือในสุสานนั่นเองครับผม และก็ใบต่อมาฮะ Fusion Recovery ความสามารถก็คือเราสามารถทำการ Target Polymerization หรือว่าการ์ด Fusion นะฮะ กับการ์ดที่เป็นวัตถุดิบ Fusion ในการอัญเชิญ Monster Fusion ในสุสานกลับขึ้นมือได้นั่นเองครับผมก็ผมจะไม่ได้ใส่การ์ด Polymerization นะก็คือหรือการ์ดหรือการ์ด Fusion นั่นแหละผมไม่ได้ใส่นะเพราะผมจะเอามาใช้คู่กับตัว skill เองเพราะว่าตัว skill เนี่ยมันสามารถเสกได้นั่นเอง แล้วก็ใบต่อมาฮะ Crackdown เราสามารถทำการ เอ็น ที อาร์ Monster คู่แข่งที่หงายหน้าอยู่หนึ่งใบมาอยู่ฝั่งเราได้นั่นเองครับผม แล้วก็ตัว บี ที เอส ครับผม Breakthrough Skill เราสามารถทำการ Target Monster Effect คู่แข่งที่หงายหน้าอยู่หนึ่งใบทำการ Negate Effect ได้ แล้วก็ Effect ที่ สอง ยกเว้นใน turn ที่การ์ดใบนี้เพิ่งตกลงสู่สุสานนะฮะในระหว่าง turn ของเรา เราสามารถทำการ remove การ์ดใบนี้ได้ฮะในสุสานเพื่อทำการ Target Monster Effect คู่แข่งหนึ่งใบ Negate Effect จนจบ turn เช่นเดียวกันครับผม และก็ใบต่อมาฮะเป็นใบใหม่นะฮะ Destiny Hero Dystopia ความสามารถก็คือเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบพิเศษออกมานะฮะ เราสามารถทำการ Target Monster สี่ ดาวหรือต่ำกว่าที่ชื่อว่า D Hero ในสุสานเราหนึ่งใบ จากนั้นสามารถสร้างความเสียหาย effect damage ใส่คู่แข่งเท่ากับพลังโจมตีครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีดั้งเดิมของมอนสใบนั้นนั่นเองฮะ และก็ความสามารถต่อมาระหว่าง turn ผู้เล่นทุกคนฮะ ถ้าหากการ์ดใบนี้พลังโจมตีไม่เท่าเดิมนะฮะ ก็คือน้อยกว่า สองพันแปดร้อย หรือว่ามากกว่า สองพันแปดร้อย ฮะ เราสามารถทำการ target การ์ดในสนามหนึ่งใบจากนั้นยิงทิ้งได้ ถ้าหากเราทำอย่างนั้นพลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะกลับมาเท่าเดิมนั่นเองครับผม และก็ไปต่อมาฮะ Slice แน่นอนใบนี้เป็นใบขาประจำ deck ฮีโร่สายฟิวชั่นอยู่แล้วนะฮะ มอนที่เราทำการควบคุมอยู่ทั้งหมดเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองร้อย ต่อธาตุที่แตกต่างในสนามเราทั้งหมดนะฮะ และเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญออกมาแบบพิเศษ เราจะสามารถทำการ search Miracle Fusion จาก deck ขึ้นมือได้ และก็อีกความสามารถหนึ่งนะฮะ เมื่อมอนฮีโร่ทำการโจมตีสามารถทำการ target การ์ดในสนามหนึ่งใบและยิงทิ้งได้นั่นเองฮะ และก็ไปต่อมาผมตัว Adoration ความสามารถก็คือเราสามารถทำการ target มอนของแข่งที่หงายหน้าอยู่หนึ่งใบกับมอนฮีโร่ของเราที่หงายหน้าอยู่นะฮะ จากนั้นเราสามารถเอาพลังโจมตีของมอนฮีโร่ของเราเนี่ยไปลดพลังโจมตีของคู่แข่งที่เราทำการ target ได้นั่นเองครับผมจนจบ end phase นั้นนะฮะ และก็ใบต่อมาผม Destiny Hero Dangerous ครับผมความสามารถก็คือเป็น Quick Effect นะฮะ เราสามารถทำการทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ จากนั้นทำการส่ง Destiny Hero จากใน deck หรือในมือนะฮะหนึ่งใบลงสุสาน ถ้าทำอย่างนั้นมอนดีฮีโร่ที่เราทำการควบคุมอยู่ทั้งหมดพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองร้อย ต่อมอนดีฮีโร่ที่อยู่ในสุสานของเราจนจบ turn นั้นนั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาผมตัวเบียทริก ก็เอฟเฟกต์หลักๆที่ใช้ก็คือทำการจ่าย overlay เพื่อทำการถมการ์ด deck หนึ่งใบลงสุสานนั่นเองครับผม ถามว่าเราจะเรียกเบียทริกได้ยังไง ด้วยเอฟเฟกต์ของตัว skill Destiny Effect ของเราเนี่ยมันสามารถทำการเสกในส่วนของตัวอ่ามาริเชียสมาได้หนึ่งใบก็เท่ากับว่าเราจะมีมาริเชียสทั้งหมด สาม ใบในในการเล่นก็คือ หนึ่ง ใบจาก skill และ สอง ใบจากตัว deck นั่นเองหนึ่งใบจาก skill เนี่ยสามารถทำการรีมูฟตัวเองและเรียกมาริเชียสของเราเนี่ยใน deck ออกมาได้ และถ้าหากในกรณีอ่ามือเราไม่แย่คือมือเราเล่นได้ ถ้าเรามีตัวดิวดาร์กกับตัวมาริเชียสอยู่บนมือนะฮะเราเรียกดิวดาร์กก่อนแล้วก็ลงมาริเชียสใช่ไหมอ่าแล้วก็มีมาริเชียสในเอฟเฟกของตัว skill เนี่ยเรียกออกมาเราก็จะสามารถเรียกมอนหกดาวออกมาได้ สอง ตัวก็จะเรียกตัวเบียทริกได้นั่นเองครับผมแต่ว่าใน replay เนี่ยผมไม่ได้ save อ่าช็อตที่เรียกเบียทริกมานะเพราะว่าไอทุกครั้งที่ผมเล่นเบียทริกทีไรเนี่ยไอตัว Tiger Crusader แม่งจะอยู่บนมือตลอดเลยครับผมแม่งเลยโคตรเซ็งเลย <laughs> โอเคผมไปต่อมาฮะ Extra Hero Wonder Driver ครับผม ความสามารถก็คือถ้า Monster Hero นะฮะทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษเนี่ยมาอยู่ที่ปลายลิงก์ของการ์ดใบนี้นะฮะเราจะสามารถทำการ target การ์ดที่ชื่อว่า Polymerization ที่เป็นการ์ดเวท การ์ดเวทที่ชื่อว่า Fusion แล้วก็การ์ดเวทฉับพลันที่ชื่อว่า Chain ที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบทำการเอามาเซตในสนามได้เลยนั่นเองครับผม และถ้าหากตัว Driver เนี่ยถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการ์ดเอฟเฟกต์และตกสู่สุสานนะฮะเราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ Monster Hero ออกมาจากบนมือได้เลยนั่นเองครับผม และก็ใบสุดท้ายฮะ Nightmare Phoenix เมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญลิงก์มาได้นะฮะทำการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อทำการยิงการ์ดเวทกับดักคู่แข่งทิ้งได้นั่นเองครับผมถามว่า deck นี้เนี่ยมันเก่งมากจนจะสามารถไต่ขึ้นมาอยู่ในระดับ top tier ของ Duel Link ในขณะนี้ได้เลยหรือเปล่าผม แอบมองว่าอาจจะมีโอกาสนะเออเพราะรู้สึกว่า deck มันตีมันบุกเร็วอ่ะเออ deck มันบุกเร็วมากๆเลยถ้ามือเรามันไม่แย่นะ <laughs> ในกรณีมือเรามันเสถียรระดับหนึ่งอะ deck นี้มันบุกเร็วมากเลยนะเออ โอเคผม replay แรกฮะ คือถ้าหากมีคนถามว่าระหว่าง D Hero List เนี่ยกับ D Hero หอนาฬิกา deck ไหนเก่งกว่ากันผมมองว่ามันเก่งแตกต่างกัน Hero List เนี่ยมันจะเป็นแนวบุก ส่วนของไอหอนาฬิกามันจะเป็นแนวตั้งรับอืมแผงหลังมันจะเยอะกว่า โอเคฮะได้เริ่มหลังฮะเออ deck นี้เริ่มก่อนเริ่มหลังเดียวกันผมมองว่าเริ่มได้ทั้งก่อนและหลังแต่ว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์กับ deck ที่เจอฮะ อ่านี่เจอกับ deck ออสไอครับผม ฝั่งออสไอได้เริ่มก่อนนะฮะ ทำการเซตแผงหลังหนึ่งใบฮะและทำการเรียกในส่วนของโจ๊กเกอร์ครับผมโจ๊กเกอร์ทำการ search ในส่วนของตัวดาโกพิทขึ้นมือนะฮะ ทำการแปะสเกลฮะเป็นดาโกพิทกับในส่วนของตัวออฟดากอนฮะใช้งาน skill ฮะ Raging Pendulum ครับผมทำการโชว์ตัว Raging นะฮะแล้วก็ตัวอ่ามันชื่ออะไรนะ อ่า Rebellion อ่าการถมออสไอกับตัวในส่วนของตัว Noble Dragon ขึ้นมือฮะ เอาออฟดากอนที่เอาขึ้นมือด้วยเอฟเฟกต์ออฟดากอน <laughs> แม่งพูดรวบซะกูทำการเชิญแบบ Pendulum ครับผม การเรียกมาสองตัวนะฮะทำการเรียกในส่วนของตัวออสไอนะฮะแล้วก็ อ่าอ่ะตัว Silver Crow และทำการอัญเชิญ X C นะออกมาในส่วนของตัว Abyss Dweller ฮะ และทำการจบ turn เลย เข้า turn ให้ผม ผมอยากใช้งาน Abyss Dweller ฮะทำการ remove เอ้ยทำการจ่าย overlay เพื่อทำการใบเอฟเฟกในสุสานเรานะฮะจังหวะนี้เราก็ทำการเรียกในส่วนของดิวดาร์กฮะ เอฟเฟกต์ดิวดาร์กผม ทำการลากดิวดาร์กจากมืออีกหนึ่งใบฮะใช้งาน skill ฮะทำการถมตัวมาเลเซียจากนอก deck อยู่ในหลุมแล้วก็ทำการอ่าเอาไอตัวฟิวชั่นนะฮะมาทำการแปะในสนามนั่นเองครับผมแล้วก็เปิดใช้งานฟิวชั่นเลยนะฮะ ทำการฟิวชั่นฮะ ใช้ Liquid กับตัวดิวดาร์กเป็นวัตถุดิบเพื่อทำการเรียกในส่วนของ Sunrise นั่นเองครับผม เอฟเฟกต์ Sunrise ฮะ เพื่อทำการ chain เปิดในส่วนของ Book of Moon ใส่ Sunlight เรานะฮะ ทำการ search Miracle Fusion นะ อ่าจังหวะนี้ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมอ่าไอเอฟเฟกของตัว Liquid เนี่ยมันไม่ทำงานก็คือตัวสองทิ้งหนึ่งนะฮะใช่ครับอันนี้ผม misplay ผมเผลอกด no ไปนั่นเองนะให้ตายเดี๋ยว <laughs> แล้วก็ใช้งานตัว Fusion Recovery ฮะทำการเก็บในส่วนของ Dill Dark กับตัวการ์ดฟิวชั่นขึ้นมือนั่นเองฮะ ทำการฟิวชั่นต่อเนื่องฮะ ออกมาในส่วนของตัว Dystopia ผม อ่าแล้วก็ใช้งานในส่วนของ Dystopia ทำการอ่าเลือกตัวดิวดาร์กฮะและยิง damage ไป แปดร้อย นั่นเองเพราะดิวดาร์กพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย นั่นเองฮะจังหวะนี้ใช้งานในส่วนของ Miracle Fusion ต่อเนื่องเลยฮะ การรีมูฟในส่วนของตัว Liquid กับตัวดิวดาร์กฮะ การเรียก Sunlight ครับผม เอฟเฟกของ Liquid ฮะเนี่ยได้ใช้ตรงนี้แหละฮะ <laughs> จุดสองที่หนึ่งครับผม อ่าจังหวะตะกี้นะฮะ อ่าด้วยความสามารถของตัว Sunlight เนี่ยมันทำให้พลังของตัว Dystopia มันมากกว่า สองพันแปดร้อย นั่นเองเราใช้เอฟเฟกของ Dystopia เลยนะทำการเปลี่ยนพลังโจมตีตัวเองเป็นพลังโจมตีตั้งต้นเพื่อยิงการ์ดในสนามได้เราก็ทำการยิงในส่วนของตัวออสไอทิ้งฮะและตะกี้ใช้งาน skill อีกหนึ่งครั้งฮะก็คือตัว Destiny Effect เพื่อทำการเพิ่มพลังโจมตีขึ้นอีกสองร้อยเพื่อ standby ไว้ใช้ยิงต่อใน turn หน้าในกรณีที่เราตีเขาไม่ตายใน turn นี้นั่นเองครับผมอ่าอะไรประมาณนี้ฮะจังหวะนี้ทำการโจมตี Dystopia และเอฟเฟกของตัว Sunlight ก็ยิงตัว The Abyss Dweller ทิ้งและก็ทำการโจมตีโดยตรงเลยอะไร ประมาณนี้ครับ อ่า Replay ที่สองครับผม อันนี้เจอกับ deck ไอ้ Starry Knight อืม Starry Knight นี่จะออกแนวแบบแห่บอร์ดนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเริ่มก่อน อ่ะทำการเล่นส่วนของ Celestial ไปฮะ ใช้งาน skill ครับผมทำการโถมในส่วนของ Malicious กับฟิวชั่นฮะ ใช้งานฟิวชั่นฮะ ฟิวชั่นครับผม เป็น Malicious สองใบเพื่อทำการเรียก Dystopia นะฮะ เอฟเฟกต์ Dystopia ฮะ ทำการชี้ไปที่ตัว Celestial แล้วก็ยิง damage ไป แปดร้อย และทำการใช้งาน Fusion Recovery ฮะทำการเก็บตัว Celestial กับ Fusion กลับขึ้นมือฮะ และใช้งาน skill ฮะทำการเพิ่มพลังโจมตีขึ้น สองร้อย และผ่าน turn เลยนะฮะ เป็นทำการเรียกในส่วนของตัวลาเยลฮะทำการ search ในส่วนของ Night Sky ขึ้นมือฮะ ใช้งานตัว Night Sky ฮะ เอฟเฟกต์ Night Sky ฮะ การเรียกมอน Starry นะแบบพิเศษฮะใช้งานตัวอ่า Starry Night อ่า Belify ฮะทำการ search น้องมังกรขึ้นมือนะฮะ ใช้งานเอฟเฟกต์แซกตัวเองฮะทำการเรียกในส่วนของการ์ดเวทต่อเนื่องออกมาฮะ ใช้งานการ์ดเวทต่อเนื่องฮะ แต่วันนี้เราใช้งานเอฟเฟกต์ของ Dystopia ฮะทำการยิงทิ้งฮะ ผู้แข่งทำการจบ turn นะฮะเข้า turn นะ ใช้งานเอฟเฟกต์ของ Malicious ฮะ ผู้แข่งทำการเปิดการ์ดเวทอ่าการ์ดกับดักไม่ใช่การ์ดเวทการ์ดเวทไอ้กับดักต่อเนื่องนะฮะทำการเรียก Malicious มาแล้วก็ทำการเรียกมังกรฮะ ผู้แข่งใช้งานเอฟเฟกต์มังกรนะทำการยิง Malicious เรานะเราใช้งานเอฟเฟกต์ของ skill Destiny เอฟเฟกต์ฮะทำการเก็บการ์ดดีฮีโร่ในสุสานอ่าในรีมูฟโซนหนึ่งใบและทำการ search ในส่วนของตัวพลาสมาจาก deck หรือสุสานขึ้นมือนั่นเองฮะจากนั้นทำการเก็บการ์ดหนึ่งใบจากบนมือกลับเข้ากองการ์ดนั่นเองฮะ เราก็ทำการใช้งานในส่วนของ Malicious อีกหนึ่งครั้งฮะเพื่อทำการรีมูฟอ่าเนี่ยมันมันมันวน loop อย่างนี้ได้นะ Malicious มันสามารถวน loop ได้ด้วยผลของ skill เห็นไหม skill บอกแล้วว่า skill ทำทำมาค่อนข้างดีนะฮะ ใช้งานฟิวชั่นต่อฮะใช้พลาสมากับ Malicious เป็นวัตถุดิบฮะเพื่อทำการเรียกในส่วนของ Adoration นั่นเองฮะ ใช้งานเอฟเฟกต์ Adoration ฮะ ทำการชี้มังกรนะแล้วก็ Dystopia ก็ทำการลดพลังโจมตีไป สองพันแปดร้อย จังหวะนี้ทำการอัญเชิญในส่วนของ Celestial ฮะแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Malicious อีกครั้งหนึ่งฮะทำการรีมูฟตัวเองอีกครั้งหนึ่งนี่เห็นไหม แฮบอร์ดแล้วก็หมดมือฮะใช้เอฟเฟกต์ Celestial ทำการรีมูฟกับมอนดีฮีโร่และจั่วสองก็จั่วได้เทเกอร์คูเซเดอร์ที่มีเพียงหนึ่งใบใน deck ให้ตายเถอะ <laughs> อะไรประมาณนี้ผมและก็ replay สุดท้ายครับผม replay ที่สาม ผมบอก deck นี้ค่อนข้างเป็น deck ที่ค่อนข้างเล่นสนุกนะถ้าใครหา deck ฮีโร่ที่เล่นสนุกสนุกเนี่ย ตัว list ดีฮีโร่สายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายที่ค่อนข้างน่าสนใจเออ อันนี้เจอกับฮีโร่เหมือนกันเป็นสาย อาร์ เอ เอส นะฮะ อันตานี้เนี่ยเราเรารอดได้เพราะว่าโชคช่วยล้วนๆนะเอาจริงๆอืม ทำการอัญเชิญในส่วนของ Celestial ฮะใช้งาน skill ผม การถมมาเลเซียแล้วก็ใช้งานฟิวชั่นเลยฮะ ทำการเล่นในส่วนของตัว Dystopia ใช้เอฟเฟกต์ Dystopia ครับผม ทำการยิง damage ไปแปดร้อยนะฮะและทำการหมอบแผงหลังสองใบ อ่ะหมอบแผงหลังในส่วนของ Crackdown ฮะแล้วก็ใช้งานในส่วนของ Fusion Recovery ครับผมทำการเก็บในส่วนของตัวอ่า Celestial กับฟิวชั่นขึ้นมือและผ่าน turn เลยนะฮะ เมื่อทำการอัญเชิญในออสผม จังหวะนี้เราเปิด Crackdown นะ เอ็น ที อาร์ มาเลย ผมใช้งาน skill ฮะฮีโร่อะไรนะ ทำการฟิวชั่นครับผม เรียกมาในส่วนของสไลด์นะฮะ อ่าเอฟเฟกต์สไลด์แล้วก็เอฟเฟกต์ลิควิดครับผม การทิ้งแอร์แมนฮะเสิร์ฟ Miracle Fusion ครับผม ไม่ใช้งาน Miracle Fusion ฮะ ทำการเรียกในส่วนของตัวทอร์นาโดครับผม อ่าจังหวะนี้เอฟเฟกต์ Great Tornado ทำการลดพลังโจมตีฮะใช่ครับด้วยความว่าเอฟเฟกต์ของตัว Dystopia บอกว่าถ้าหากพลังตัวเองเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะก็คือน้อยกว่าหรือมากกว่าเขาสามารถที่จะเปลี่ยนพลังโจมตีตัวเองเนี่ยกลับมาเท่าเดิมเพื่อยิงการ์ดในสนามทิ้งได้เอง ก็จังหวะนี้เนี่ยเอฟเฟกต์ของสไลด์คู่แข่งก็ทำการยิงกันก็จะทำการยิงในส่วนของ Crackdown เรานั่นเองนะฮะ เราก็ใช้เอฟเฟกต์ Dystopia ทำการยิงในส่วนของสไลด์ทิ้งฮะ พลังโจมตีเท่ากันครับตายคู่ฮะ ก็ในออสทำการโจมตีโดยตรงและผ่าน turn นะ เข้า turn นะ การหมอบในส่วนของฟิวชั่นนะและทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Celestial ฮะ เพื่อใช้งาน Morning Point ฮะทำการหมอบการ์ดบนมือเพื่อใช้เอฟเฟกต์อ่าตัว Celestial ในสุสานนะฮะจังหวะนี้ทำการรีมูฟในส่วนของตัวเขากับตัว Dystopia นะฮะและจั่วการ์ดได้ในส่วนของตัวอ่า ไอไอเนี่ยมันชื่ออะไรวะไอ Crackdown กับ บี ที เอส อ่าแล้วก็ใช้งาน skill ต่อเนื่องเลยฮะทำการเก็บในส่วนของ Dystopia ที่อยู่ใน Remove Zone นะกลับเข้า deck ฮะจากนั้นทำการ search ในส่วนของพลาสมาจากใน deck หรือในหลุมเนี่ยกลับขึ้นมือนะฮะแล้วก็ทำการเก็บการ์ดจังหวะนี้ก็เก็บพลาสมาไปก่อนเพราะเราไม่ได้ใช้งานนะและทำการหมอบในส่วนของ Crackdown และผ่าน turn เลยฮะ เพื่อทำการในเชิญในส่วนของตัว Solid นะฮะทำการลากแอร์แมนมาจังหวะนี้เป็นจังหวะลุ้นลุ้นวัดใจเลยนะเพราะว่าสองใบนี้นะเป็นฟิวชั่นกับ Miracle Fusion แล้วก็ใบนี้เป็น Crackdown นะถ้าคู่แข่งยิงโดน Crackdown เราก็จะแพ้นะฮะ แต่คู่แข่งทำการยิงโดนในส่วนของ Miracle Fusion กับแคอ่ากับตัวฟิวชั่นเราก็เลยใช้ Crackdown เอ็น ที อาร์ ตัวแอร์แมนอยู่ฝั่งเรานั่นเองฮะ เข้า turn นะ ทำการอัญเชิญลิงก์ครับผม เรียกมาในส่วนของตัว Extra Hero Wonder Driver ฮะแล้วก็ใช้งาน Effect Malicious ในสุสานนะทำการลิงก์ตัวเองและทำการสเปรย์ตัวเองจากนี้เข้ามาสู่ปลายลิงก์ฮะเอฟเฟกของ Wonder ทำการเก็บฟิวชั่นมาทำการเซตในสนามฮะใช้งานฟิวชั่นฮะ ใช้ Wonder Driver กับ Malicious บนมือฮะเป็นวัตถุดิบในการเรียกสไลด์ฮะ แล้วก็ Effect Sunlight ฮะทำการ search Miracle Fusion ฮะ แล้วก็ใช้งาน Miracle Fusion ฮะทำการ Remove Wonder Driver กับ Malicious ฮะเพื่อทำการเรียกในส่วนของ Sunlight ใบที่สองฮะ ทำการหมอบ บี ที เอส และทำการโจมตีฮะใช้ Effect Sunlight ฮะทำการยิง Solid ทิ้งฮะแล้วก็ตี Neos ครับผมแล้วก็ปิดฉากด้วย Sunlight นั่นเองครับผมอะไรประมาณนี้ฮะ หรือว่าตานี้นี่ค่อนข้างจะดูเดือดเลือดพล่านพอสมควรนะจริงๆก็มีแอบมี misplay ผมเหมือนกันเออ โอเคก็โดยรวมนะ deck นี้โดยรวมถือว่าเป็น deck ที่ น่าทำถ้าใครเป็นสายอ่าฮีโร่อยู่แล้วหรือว่าชอบเล่น deck ดีฮีโร่เนี่ยผมบอกเลยว่าสายนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่น่าน่าโดนนะน่าโดนเล่นสนุกอยู่ ถ้าใครเบื่อ deck หอนาฬิกาแล้วอะ deck นี้ก็เป็นอีก deck หนึ่งที่น่าทำเพราะว่ามันมันคนละสไตล์เลยอะเออมันคนละสไตล์ไปเลยอะ โอเคครับผมเล่นสดหนึ่งตาตอนนี้เจอมูโต้ยูกิไม่รู้ว่าเจอกับไอกันดูล่า ผสมกับออคลัสหรือเปล่านะเริ่มก่อนซะด้วย โอเคฮะ ไม่ใช่ฮะเป็น Black Magician นะฮะ โอ้โหมือเขียว อ่า ทำไมเล่นสดแล้วมือมันต้องเขียวตลอดเวลาเลยวะ แต่ได้อยู่ แต่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้อยู่นะฮะ ใช้งาน skill อะ ทำการเอาฟิวชั่นมาแปะนะแล้วก็มาเลเซียนะ อ่าแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์มาเลเซียละ รีมูฟตัวเองอะแล้วก็เรียกตัวเองออกมา อ่าแล้วก็ฟิวชั่นเลยแล้วกันนะ เรียกในส่วนของตัวเดสโทเพียออกมา อ่าไว้ตำแหน่ง Extra เลยแล้วกันนะฮะ เอฟเฟกต์เดสโทเพีย ทำการก๊อปมาแล้วยิง life point ไปแปดร้อย โอเค อ่า ว่า เรา reuse มาก่อน ในตอน end phase เนี่ยเราจะหยิบตัวมาริเชียสในสุสานขึ้นมือได้ด้วยนะ เพราะเอฟเฟกต์ของ Decider นั่นเอง โอเคจังหวะนี้เรา แปะไปก่อนนะฮะ ก็ใช้งาน skill ฮะ การเพิ่มพลังโจมตีไปนะเพราะว่าตัวดิสโทเปียจะได้มีการ์ดยิงจะได้ยิงได้เออจะได้ยิงได้ใน turn ต่อไป เอฟเฟกต์ของดิสไอ Decider นะทำการเก็บตัวมาเลเซียขึ้นมือมา ดูกันว่าฝั่งนู้นจะมีอะไรบ้างนะ จังหวะนี้โดน Book of Moon มาก็เสียวเหมือนกันนะ อ่า Circle ฮะ โอเคครับผม ยิงเลยแล้วกันนะเพราะว่าเขาจะได้ไม่ได้ search นะ โอเคฮะขาดไปหนึ่งจังหวะ ยังไงต่อ ต้องลุ้นกับฝั่งนู้นนะว่ามือจะเป็นยังไง กับการอัญเชิญแบบปกติครับผมเป็นรอตนะฮะ ทำการ search ตัว Strength in Unity ขึ้นมือฮะ ใช้งาน skill ฮะ Magician Magic ทำการเก็บหลุมศพนะฮะ แล้วก็ทำการอ่าเอา Conjurer เสกขึ้นมา Strength Unity ฮะ ฟิวชั่นเลยครับผม ทำไปเล่นไปเราอาจจะโดน โอ ที เค turn นี้เลยป่ะเนี่ย เพราะนี่มันรีมูฟได้ใช่ไหม จำได้นี่มันมีเอฟเฟกต์รีมูฟได้อยู่ เขามี Black Magician Girl อยู่บนมือกับไอ้นี่แล้วก็ Conjurer แล้วก็มีลงศพอยู่บนมือ เขาตีแรกเว้ย โอเคให้ฮะถ้าตีแรกก็ให้ อ๋อลืมตีแรกแล้วมันมันสเปรย์คู่ไอ้นี่นี่ว่าลืมเลย <laughs> misplay ของแท้นะ misplay ของแท้ไหมล่ะ อันนี้ลืมเองนะไม่ใช่อะไร เดี๋ยวเลยพอยสี่ร้อยครับผม เข้าเธอนะ อ่าจังหวะนี้ search นี่มา ฟิวชั่นฮะ เราต้องเคลียร์บอร์ดเขาละ ช็อตนี้เราต้องเคลียร์บอร์ดเขาละไม่งั้นเราจะเล่นยากละ เล่นเองลืมเองนะฮะนักเลงพอ สไลด์ฮะ แล้วก็ liquid ฮะ ปึ๊บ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  อ่านี่เลยทิ้งไปเลย โอเค ณจุดนี้ผมใช้งาน skill นะฮะ ทำการรี กับกล่องอะเอานี่มา แล้วก็เอานี่เก็บเข้าไปฮะ แล้วก็ ทำการเรียกครับผม สไลด์ไปที่สองฮะ เราจะทำการรีมูฟในส่วนของตัว เจ้านี่ กับ นี่ โอเคครับผม เอ่อทำการเรียกฮะ ผมอะเราถมสู้ครับผม เรา บอดสู้เลย เราบอดสู้เลย เออไงล่ะ แล้วก็คืนบอร์ดคืนบอร์ดภายในอึดใจ การยิง Black Magician ทิ้งฮะ เรียบร้อยครับคู่แข่งก็ยอมไปแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองครับผมเรียกได้ว่า จังหวะตะกี้นี่ถือว่าเล่นเสี่ยงกันนะแต่ว่าถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ น่าจะถูกต้องปะเพราะว่าถ้าผมมายิงใน turn นี้เนี่ยผมก็ต้อง ผมก็ทำได้แค่เคลียร์บอร์ดเขาจะปิดเกมเขาใน turn นี้ไม่ได้เออแม่งกลายเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องซะงั้นนะ <laughs> ก็อะไรประมาณนี้แล้วกันมาดูกันว่าการ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างเผื่อเพื่อนๆอยากลองจัดนะฮะในส่วนของตัว Plasma หรือว่า Blue D เนี่ยหาได้จากการอ่าอัพเลเวลของตัว S แล้วก็มีใน Starter Deck ของ S ด้วยเลยนะฮะอ่าตัว Marine Chase ครับผมอันนี้ก็อยู่ในการอัพเลเวลของ S นั่นเองครับผม ตัว Liquid ฮะอยู่ใน Box อ่า Shining Sunrise แล้วก็ Tiger Crusader ฮะ อยู่ในการอัพเลเวลของตัว Muto Yuki โลก ดี เอ็ม แล้วก็มีในการอัพเลเวลของตัวจิวคอคโคไดด้วยไม่ใช่จิวจิมจิวไม่มาจากไหนเนี่ย แล้วก็ตัว Destiny Hero Decider ฮะอันนี้ได้จากการแลกในพ่อค้านะฮะ Trader Card เลยแล้วก็ตัว Celestial ฮะอยู่ใน เอส ดี Destiny Ruler ฮะ ตัว Dill Dark ครับผม หาได้จาก Destiny Ruler เช่นเดียวกันฮะ ตัว Reinforcement of the Army ฮะหาได้จาก Bundle ครับ แล้วก็ Book of Moon นะฮะอันนี้หาได้จาก Chaotic Soldier ครับ แล้วก็ Miracle Fusion ฮะอันนี้หาได้จาก Revolution Beginning ครับผม แล้วก็ตัว Fusion Recovery ฮะอันนี้หาได้จาก เอส ดี Hero Rising แล้วก็ เอส ดี Master of Chaos นั่นเองครับผม แล้วก็ Crackdown อันนี้อยู่ในบล็อกล่าสุดเลยฮะ Sillian Thunder นั่นเองครับผม แล้วก็ตัว Breakthrough Skill หรือ พี เอส นะฮะได้จาก Cross Dimension นั่นเองครับผม Dystopia หาได้จาก Sillian Thunder ครับ แล้วก็ Slice หาได้จาก Shining Sunlight ฮะ ตัว Adoration ครับอันหาได้จากตัว Shark Fang ฮะ แล้วก็ตัว Dangerous ครับผมหาได้จาก Destiny Ruler ฮะ แล้วก็ตัว Beatrice ครับผม หาได้จาก Heart of Exceed ฮะ แล้วก็ตัว Wonder Driver ฮะหาได้จาก Sillian Thunder เช่นเดียวกันฮะ แล้วก็ตัว Nightmare Phoenix หาได้จากอ่า Future Circuit ครับผม จริงๆ เพื่อนๆ สามารถไปปรับเปลี่ยนได้นะ ก็ไม่ต้องใส่ตัว Tackle Crusader กับ Beatrice ก็ได้ เอาออกเลยก็ได้นะสองใบเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนเป็น Exceed rank สี่สามัญใบอื่นก็ได้อ่าแล้วแต่แล้วแต่คนจะลองประยุกต์กันนะ อันนี้ผมลอง present ในส่วนของ Beatrice ก็ Beatrice เนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียครับ ข้อดีก็คือถ้าหากคุณสามารถตั้ง Beatrice ได้แล้วไอเนี่ยมันยังไม่แสลนวิ่งออกมาขึ้นอยู่บนมือเราเนี่ย ก็จะเล่นได้โอเค เพราะมันจะมีบอร์ดตัดหนึ่งจังหวะใช่ปะล่ะเออแต่ถ้ามันดันแสลนขึ้นอยู่บนมือก็ต้องพึ่ง skill Destiny Effect เพื่อเก็บกลับเข้ากองด้วยอ่าผลของเอฟเฟกต์อันสุดท้ายอันที่สามอ่ะเอออะไรประมาณนี้ครับผม ก็ list D Hero สายใหม่ก็จะประมาณนี้ในสไตล์ของผมนะ ถ้าเพื่อนๆที่กำลังเล่น deck นี้อยู่ จัดแบบไหนสไตล์แบบไหนใส่อะไรบ้างสามารถไปคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง น้าหนึ่ง ด้วยนะ